การจำนำก็เป็นการ เป็นการนำอสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้มาประกันการชำระหนี้เก็บกับสัญญากู้ยืม เมื่อเราให้กู้ยืมไปแล้วเนี่ยเราทำสัญญากู้ยืมแล้วเราก็ต้องระบุไว้ในสัญญาว่ามีทรัพย์อะไรมาจำนำ ทรัพย์ที่จำนำต้องเป็นสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้อ่ายกตัวอย่างเนี่ยเพื่อนบ้านของอาจารย์เนี่ย เขามีอาชีพออกเงินกู้ค่ะอาจารย์เห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านเขาหลายคันเลยเพราะว่าอะไรเขาทำสัญญากู้ยืมแล้วลูกหนี้เขาเอามอเตอร์ไซค์มาจำนำเก็บแต่ทะเบียนรถไม่ได้นะเพราะนั้นจำนำต้องเอาทรัพย์มาไว้ที่บ้านเจ้าหนี้ ถ้าเกิดถึงเวลาแล้วอ่าถ้าสมมติถึงเวลานะสมมตินายก มายืมเงินอาจารย์ห้าหมื่นแล้วนำมอเตอร์ไซค์มาจำนำ ในสัญญาจำนำก็ต้องในสัญญากู้ยืมก็ต้องบอกว่ายืมไปห้าหมื่นแล้วโดยมีนำมอเตอร์ไซค์มาจำนำทะเบียนเอาทั้งทะเบียนรถเอาทั้งรถมามาที่ไว้ที่บ้านอาจารย์หมูนะถ้าถึงเวลาแล้ว